ลุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ก็ได้นำเอาเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ ในกระดานนี้ เอ ไอ เล่นเป็นสีแดงครับ ส่วนผู้เล่น PlayOK เล่นเป็นฝั่งสีขาว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราเริ่มรับชมรูปแบบการเข้าบุกโจมตีบุกเข้าทำแต้มของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้ดูซิว่าจะมีรูปแบบการเข้าทำแต้มแบบไหนให้เราได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหมากรุกไทย แล้วก็เพื่อรับชมเพื่อความสนุกกันและเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนครับ เลือกเดิน เบี้ยหน้าขุนขึ้นมาเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เลือก เดินเม็ด ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกเดินโคนขึ้นมาครับ เอ ไอ ยันเบี้ย อ่า เดินโคนขึ้นมาครับสำหรับหมากขาว เอ ไอ ครับเดินเม็ดขึ้นมา มาดูกันว่าจะ ตั้งขบวนในรูปแบบไหนเข้าทำแต้มกันครับในกระดานนี้ ผูเบี้ยมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ขึ้นโคน มามาครับสำหรับหมากขาว เอ ไอ จับม้าโดดขึ้นมา นะครับตะบองคู่มานะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เล่นเป็นม้าเทียมครับ เอ ไอ เราจะได้เห็นม้าซ้ายสู้กับม้าเทียมในกระดานนี้ จังหวะนี้ครับผู้เล่น PlayOK เรียกกินตัดเข้ามา เอ ไอ ใช้เบี้ยกินสวนขึ้นไป นะครับนำเม็ดขึ้นมาเล่นบ้างครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เสริมโคน ครับขุนวังในครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เลือกเล่นเบี้ยเลือกเดินเบี้ยริมกระดานปีกซ้ายขึ้นไป เดินเรือมาเส้นนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ดูว่ามาทำไมกันครับ จะมีแผนบุก เอ ไอ ด้วยวิธีไหนให้เราได้ดูกัน กินเบียร์ขึ้นมาครับ เอ ไอ ไม่สนใจครับ เอ ไอ เลือก เสริมโคนขึ้นไป ผูกเบี้ยด้านบนไว้ นะครับจังหวะนี้ถอยขุนเปิดเรือครับ เอ ไอ ย้ายเรือครับสำหรับหมากขาว เอ ไอ ปูเบี้ยไปเลย กระดานปีกซ้าย เอ ไอ เลือกปูเบี้ยครับปีกขวาไปอีกแม่นะครับ การขยายตัวเบี้ยของ เอ ไอ นั้นค่อนข้างที่จะ สูงนะครับผม ดูว่าจะทำยังไงครับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ทิ่ม เอ ไอ ขึ้นมา เอ ไอ เลือกยันครับโจมตีมาเข้าไป มาต้องหนีครับ อ่าโดดม้าหนีมาหลังขุนครับ เอ ไอ ครับเลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับ กัน โดดม้ามาเทียม เอ ไอ จับม้าโดดมาเส้นนี้ครับ โอ้โห ผู้เล่น POK ครับเลือกตัดสินใจเดินเม็ด เข้ามาเลยป้องกันม้าครับ เอ ไอ ทิ่มสวนไปเลยโอ้โห ทิ่มเบี้ยลิงสวนขึ้นไปเลย ต้องถอยครับจังหวะนี้ เอ ไอ จับขุน เดินขึ้นมา เอ ไอ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับแม่มาทำไมครับผู้เล่นเคตัดสินใจเดินเรือกดต่อขุน เอ ไอ ไว้ เอ ไอ บอกเฉยๆครับไม่หลบครับ เอ ไอ กินตัดเข้าไป กินตัดกลางกระดานเข้าไปเลยจังหวะนี้ ผู้เล่นเคเลือกใช้ม้าครับกินสวนขึ้นมา ปาบเขาให้ เอ ไอ โดดม้าขึ้นไปครับ โดดม้ากลับไปตั้งลำใหม่ครับสำหรับผู้เล่น POK ดูแล้ว เอ ไอ นั้นจะเป็นฝ่ายบุกครับผู้เล่น POK นั้นเป็นหมากตั้งรับ ดูว่าจะถอดหมาก ด้วยวิธีไหนให้เราได้ศึกษากันครับ เอ ไอ ในกระดานนี้จังหวะนี้เลือกเดินโค้งขึ้นมา แลกกันเลยจังหวะนี้โดดม้าหนีก่อนครับ เอ ไอ ไม่ แลกครับผม เสริมมาอีกตัวหนึ่งครับสำหรับผู้เล่น POK แม่ จะหนีไม่ได้นะครับโคนตัวหลังเนี่ยอาจจะติดได้นะครับถ้าเกิดแลกกัน จังหวะนี้ เอ ไอ กินตัดเข้าไปแลก ใช้ ใช้ม้าครับโดดกินขึ้นมา จังหวะนี้ เอ ไอ ใช้ม้ากินตัดเข้าไป ใช้โคนครับกินขึ้นมา โอ้โหโคนนั้นถอยไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ เอ ไอ โยนเม็ดเข้าไปอีกตัวหนึ่งอือตัดสินใจปล่อยโคนเลยครับจังหวะนี้ปล่อยมา เอ ไอ กิน ใช้เบี้ยกินสวนขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น POK เอ ไอ โดดม้าขึ้นมาเล่นครับ จะจับกินเบี้ยฟรีครับผู้เล่น POK เห็นครับผม จะจับกินเบี้ยง่ายๆได้ไงครับผู้เล่น POK ว่าอย่างนี้ครับเดินเรือไปลุกไปหนึ่งทีครับสำหรับ เอ ไอ โอ้โหต่อเรือเลยครับตัดสินใจ เอ ไอ กิน โดดม้ามากินครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ เอ ไอ ไปยังไงต่อครับเนี่ย โดดม้ามาตีครับ หลบมานี่แม่ หลบมาไล่ม้าครับสำหรับขุน แต่ต้องเสียเม็ดครับจังหวะนี้มันเป็นการทำคาบเม็ด เอาละครับต้องหลบเรือครับสำหรับผู้เล่น POK หลบมานี่ครับผม อ่า ชักคนกลับเป็นการทำรุกครับสำหรับจังหวะนี้ของ เอ ไอ เลือกเฉียงขุนหลบมาตามตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ชักม้ากลับมาครับ จังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK เลือกเลือกโดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับแม่ เอ ไอ ครับสวนด้วยการจับเรือ ฟาดลุกครับแม่เป็นการทำคาดม้าครับจังหวะนี้ ก็ จบมาที่จุดนี้เลยครับผมผู้เล่น PlayOK นั้นขอยอมแพ้นะครับผมแม่เป็นฉากจบที่ก็สวยงามอีกหนึ่งกระดานนะครับผมแล้วก็มีมีหลายช็อตในการให้เราได้ศึกษาในรูปแบบการเล่นม้าเทียมของ เอ ไอ นะครับก็น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับผู้เล่นนักหมากรุกไทยที่ชอบเล่นม้าเทียมนะครับผมก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับหมากรุกไทยในกระดานนี้ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ด้วยนะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกไทยในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็ได้สร้างสรรค์รูปแบบ เกมหมากรุกที่ดีแบบนี้เอาให้ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยที่เข้ามารับชมได้ศึกษากันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยแล้วก็พัฒนาฝีมือให้กับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับรุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม